มาโอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์นะครับวันนี้ก็ตามคำมั่นคำขอนะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับจากนะครับคอมเมนต์นะ บอกว่านะครับอยากเห็นนะครับผมเนี่ยนะครับทำในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับทำให้มีพลังนะครับเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลเนี่ยนะครับเราจะทำกันยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะใช้นะครับในส่วนของคะแนนนะครับด้านบนนะ ก็คือเป็น เจ้าคะแนนสีม่วงนะครับที่มีอยู่นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 56,000 นะครับ พอดี cursor มันชี้ไม่ได้นะอยู่ตรงนี้แหละนะครับทุกคนนะ ก็อยู่ประมาณนะครับ 56,000 เลยนะครับเราจะใช้ทั้งหมดนะครับในการอัปเกรดชุดของเรานะครับ อัปเกรดตรงไหนนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับคลิกเข้ามาครับคลิกเข้ามาสร้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเราตรงนี้ได้นะครับ มันจะอยู่ในหน้านะครับการพัฒนาอุปกรณ์นะครับแต่ตรงแต่อันแรกอัปเกรดคือเราใช้เพชรอัพนะ ในหน้านี้คืออัพเพชรนะครับ แล้วก็หน้านี้คือการใช้นะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็คือใช้เจ้านะครับคะแนนตัวนี้แหละนะครับในการอัพนะครับตอนนี้มีอยู่ 56,000 นะครับ ลองดูนะครับว่าคะแนน 56,000 เนี่ยนะครับมันจะอัพได้นะครับเท่าไหร่นะครับมันจะได้3ดาวกี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ และนะครับจะใช้เพชรทั้งหมดที่มีนะครับคือวัสดุทุกอย่างที่มีนะครับลองอัพดูนะว่า พลังลบวันนี้นะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเลยนะครับพี่ยังไม่มีประดับนะครับใน ขั้น2นะหรือว่าไอ้เจ้าเขียนว่าที่1นี่แหละนะครับ ไอ้ชุดขั้นแรกเนี่ยไอ้ขั้น0เนี่ยนะครับมันมีในส่วนของประดับและนะครับแล้วก็ขั้น1เนี่ยยังไม่มีนะครับประดับนะครับตรงนี้ก็ ว่าจะซื้อแล้วทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวค่อยซื้อดีกว่านะครับมีเพื่อนๆบอกว่าอยากเห็นแบบลองอัพดูนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จัดให้เลยครับนะครับมีเก็บอยู่ 56,000 นะครับเราจะใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เราดูว่านะครับพลังพี่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไปก่อนอื่นเลยนะครับก็ขออัพเพชรกันก่อนดีกว่านะครับอะไรที่มันมีแบบน้อยๆเดี๋ยวว่าอัพไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้คะแนนเป็นแบบ top secret ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไปอัพให้มันเท่ากันก่อน แล้วก็ไอ้เดี๋ยวนะมันอัพปีกได้นี่หว่านะครับ เหลือปะอัพปีกเป็น9โอเคนะครับ เหลือน้อยมากแล้วทีนี้ก็ไปอัพขั้น0ครับ อัพขั้น0อัพขั้น0ไปได้1ครั้ง ลองดูนะว่าคลิปนี้แม่งทั้งหมดเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ คือเอาดีๆแล้วตอนนี้ก็คือแบบ ว่าจะลงนะครับในส่วนของกิจ EXP นะแต่ว่า เดี๋ยวทำคอนเทนต์อัพก่อนดีกว่านะครับจะได้พลังเพิ่มแล้วก็น่าจะได้เลเวลที่มากกว่านะครับก็เลยแบบดองไว้นะครับยังไม่ได้ลงนะครับจริงๆก็อยากเคลียร์กิจให้มันจบๆนั่นแหละนะครับ ไปทุกคนนะครับ มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆขออัดฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ไปอัดคะแนนกันนะครับ จะได้เห็นภาพว่าตอนเริ่มต้นมันเริ่มที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะลงคะแนนนะครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างที่ยังไม่อัพนะครับ น่าจะหมดแล้ว หน้านี้น่าเป็นหน้ากิจกรรม ของในเป้ มีเพชร โอ้โห เพชรภูโคตรเยอะนะครับ ถ้าซื้อเพชร เอ้ย เพชรม่วงเยอะมากนะครับ ถ้าซื้อภูมานี่อัพแบบ ไล่บวก12นี่ ชุดเรืองแสงออร่าจัดเลยนะ มันจะบอกว่าบวก7ปะ บวก7บวก9บวก12เนี่ย จะคือแบบออร่าจะจัดเลยนะครับ ใช่ปะ7 11 12ปะ ไม่ใช่ดิ7 11น่าจะ12และ9 9 7 12นะครับ ประมาณนี้นะครับ 7 9 12ไป เดี๋ยวไปบวกกันเลยทุกคนนะครับ หมอนตีจัดเลยนะครับ นะครับ แมปนี้น่าจะสวยกว่า โอ้โห background สวยนะครับ ไปบวกกันเลยทุกคนนะครับ รอดูว่ามันจะได้เท่าไหร่กันนะครับสำหรับคนที่มีคะแนนนะครับ แล้วก็ อยากจะทราบนะครับ ในส่วนของการทำอุปกรณ์ให้มันเพิ่มพลังนะครับ แล้วก็เพิ่มดาวต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณได้คำตอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบวกกันทั้งหมดมี 50,000 คะแนนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่านะครับ หลังจากที่เราใช้ 50,000 คะแนนนะครับ เราจะได้พลังลบกลับมาเท่าไหร่นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่นะครับ667นะครับจำไว้นะ ช่วยพี่จำด้วยนะครับ667นะ 660,000อ่ะเอาแค่นี้พอ 660,000นะครับ จบนะครับ 50,000 คะแนนจะได้นะครับ พลังกลับมาเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้สัก100,000นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมากกว่านั้นหรือเปล่าต้องไปดูนะครับ เพื่อครัวไม่เสียเวลาก็นะครับ ใช้เพชรก่อนนะครับ ไปเลย เฟซบุ๊กพี่นี่เข้าถี่จัดนะครับกับทุกคลิปเลย โอเค ตอนนี้เราได้อุปกรณ์นะครับ บวก 11 มาแล้วนะครับ น่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มขึ้นปะ11นะครับ ออร่า โอ้โห แต่ว่ามันก็มีเงาขึ้นนะทุกคนนะ มันดูแจ่มกว่าเดิมปะเห็นปะ มันดูมีออร่า ดูมีอะไรครับ ลองดูตอนถือดินะครับ ดูดิ ดูดินะครับ เนี่ย เออว่ะนะ มันสวยขึ้นนะทุกคนนะ ยิ่งอัพนะดูชุดพี่แบบเงาจัดนะครับ แต่ว่ายังบวกไม่เยอะนะ คุณที่บวกแบบบวก12ปะถึงจะเงาแบบเงาวิ่งวังเลยอะ ดูโล่ดูโล่นะครับตอนนี้จะอัพโล่เพิ่มนะครับ เราดูโล่ตอนแรกก่อนนะครับ โล่เป็น skin ประมาณนี้นะครับ เราดูตอนอัพมันจะเป็นประมาณไหนวะ หรือว่าเป็น skin วะ ไป อัพแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เงาขึ้นแล้วนะครับ ได้เอฟเฟกต์มานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองไปดู skin โล่ที่แท้จริงดินะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง costume ไม่ใช่ใส่ตรงนี้นะทุกคน อ๋อ น่าจะใส่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกมาที่อุปกรณ์ โล่นะครับ การเปลี่ยน costume เนาะ แล้วก็คลิกที่โล่ครับ ปุ๊บนะครับ เปลี่ยนโล่มาแล้วนะครับ เนี่ยหูเงาจัดเลยนะครับ ลองดูดิ อ๋อ พี่ไม่ได้กดพระเจ้าตกลงกับมัน เดี๋ยวขอดูโล่ใหม่ก่อนทุกคนนะครับ ว่ามันจะเงาแค่ไหน โอ้โหเงาอยู่นะทุกคนนะ skin นี้แบบไม่สวยเลยนะครับ skin แบบดูแบบ มืดไปเลยอะทุกคนนะครับพอเราใส่โล่นี้แบบโอ้โหวิ้งวังนะครับ เงาเลยนะครับ ไปอัพกันต่อนะครับใช้เพชรกันก่อนนะครับ ไปมีอะไรอัพไปก่อนนะครับ โอเคหัวเงาไหม ลองดูหมวกดิ โอ้ยนะครับ แต่ดูไม่ออกทุกคนสีคล้ายๆกันนะครับกับ ไอ้บวกที่น้อยกว่า คล้ายๆคลึงๆกัน ไป โลยังไม่มีใหม่เลยโล 3E แล้วก็นะครับไปหลังจากนี้ก็ 56,000 เราจะทำงานแล้วนะครับไป ลองดูว่ามันจะได้3ดาวสักกี่ชิ้นนะเดี๋ยวลองไปอัพกันนะครับครั้งละ 1,200 1,500 เลยนะ ไปว่าแล้วก็เริ่มกันเลยครับ เอาว่ะนะครับตอนนี้ก็ได้พลังลบมาเท่าไหร่วะจาก 1,700 เพิ่มมา 2,900 ได้เป็นยอดเยี่ยมนะครับลด damage นะครับคงที่บวก30นะครับ โอเค เอาให้มันครบไปเลยนะครับตอนนี้ก็ใช้ 2,100 และแพงขึ้นนะครับ มา3ดาวเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วโอ้โหกลุ่มดาวเดี๋ยวไปอัพก่อน จริงๆแล้วมันก็เท่ากับการซื้อทุกคนนะครับก็คือไปซื้อไอ้เจ้าวัสดุอัปเกรดตัวนี้แหละนะครับใน ร้านค้าก็มีขายโอ้โหอัพเป็น 6E แล้วทุกคน3ดาวแล้ว อันนี้ใช้ 1,800 นะครับ โป้งเลยครับอัพไป3ดาวเรียบร้อยนะครับจาก 1,800 ขึ้นมา 3,000 นะครับแล้วก็ได้ลด damage บวกอีก 3% ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้กลุ่มดาวเพิ่มนะครับทุกการอัพก็ได้กลุ่มดาวนะครับเพราะเราได้ดาวเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็มีพลังด้วยนะครับเราเริ่มเท่าไหร่วะ667เนาะเดี๋ยวดูตอนจบนะครับได้เท่าไหร่ อันนี้ได้2ดาวอยู่เลยนะครับอัพอีกขั้น1 2,100ไปเป็น3ดาวแล้วนะครับ เราจะ full 3ดาวให้หมดเลยวันนี้นะครับกลุ่มดาวครับ ตรงนี้ให้เลือกเหรอ ก็คือเลือกอะไรดีวะ อันนี้คือบวกคินะ อันนี้ damage พิษบวก 10% คิ 10% ดีครับนี่ครับ damage critical 10% ดีครับ อันนี้เพิ่ม damage จากพิษ พิษจะแรงขึ้นไม่เอา critical จังหวะที่ critical น่าจะโอเคกว่านะครับ damage จาก critical ก็คือความเสียหายพิเศษนั่นแหละถ้ามันออกนะ แล้วก็ชุดนี้ มันตันแล้วเหรอวะ ก็คือสิ้นสุดแล้ว3ดาว เหลือชิ้นนี้นะครับไปจะไปรัวๆเลย โป้งเลยครับ3ดาวเรียบร้อยนะครับไปต่อได้ปะ กลุ่มดาว เดี๋ยวค่อยอัพทีเดียวดีกว่านะครับ ไปเสียเวลา นี่ไงนะครับมาแล้วเต็มที่แล้วลด damage บวกอีก30ตันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยอัพ ชิ้นนี้อันนี้อัพตันแล้วไป มาแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 40,000 นะครับ ใช้เยอะอยู่นะ แปทุกคน เรียบร้อยนะครับ ได้ damage มาอีกนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะตันหมดแล้วมั้ง อาวุธเหรอวะ อาวุธจะไม่3ไป มันต้อง3ให้หมดอยู่วะ เหลือไปทำไมนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 37,000 นะครับ บอกเลยว่าหมดเยอะนะ เยอะจะจัดเลยนะครับ โล่ตันยังวะ เอาโล่ยังไม่ตันก็เอาให้ตันดีนะครับ ไป ทุกอย่างมันต้องตันให้หมดนะครับ 6E แล้ว น่าจะหมดแล้ว แล้วก็เหลือขั้นนี้ น่าจะยาวนะทุกคนนะ ขั้นนี้ยังไม่ทำอะไรเลย เหลือ 35,000 แล้ว ไปรัวๆเลยทุกคนนะครับ อัพแม่งเน้นแต่อุปกรณ์ไว้ก่อนเลย เอา damage นะครับ 2,200 ใช้เยอะอยู่หนาทำเป็นเล่นไปนะครับ 50,000 ไปเอาให้มัน3ดาวนะครับ โอ้โห ยังไม่สิ้นสุดอีกนะครับ รอบนี้ 3,700 ทุกคนนะครับ ใช้เยอะเลย เอาให้ตันนะครับ ไป แล้วมึงยังไม่ตันอีกเหรอ ฮะ ถามจริง รอบนี้ 4,500 เยอะไปเปล่า อ๋อ เป็นขั้น4ไปแล้วเหรอวะ เยอะไปเป้า เยอะไปเป้านะครับ แอบใช้เยอะอยู่นะ เป็น 7E แล้วเพื่อนยังอยู่แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอไล่เพื่อนให้มันเป็นแบบ 4E กันก่อนนะครับ แอบใช้เยอะอยู่นะ
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Assassin นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว GVP ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเองตัว GVP จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
พระเจ้า เพราะว่ามันจะมีเคสพวก 4E ด้วยทำของ 4E ทำเป็นเล่นอ่ะ อันนี้ 4E หมดแล้ว อันนี้ 3E เอาไปเป็น 4E อันนี้ อันไหนยังไม่เป็น 4E บ้าง อัพให้หมด เดี๋ยวเราเอา 4E ก่อน เพราะว่าบางทีมันมีเคสมันจะได้ผ่านเคสไปด้วยไงนะครับ อันนี้เป็น 4E แล้วก็โล่ตรงนี้ยัง โล่กระดูกเป็น 3E เอาละพี่อัพเกมไม่ตอก มันไป 5E แล้วเพื่อนนะครับ จิ้มโล่ไม่ติดอ่ะ 4E เรียบร้อย แล้วก็ อันนี้ใช้อีก 2,200 ไป ขึ้นได้ขึ้นได้นะครับ ใช้ไม่เยอะแต่อาวุธใช้เยอะจัดเลยนะครับ อาวุธเหมือนไปต่อได้นะทุกคน อันนี้ 2,000 ยังไม่3ดาวเลย3ดาวแล้ว ไปเราขึ้น3ดาวก่อนนะครับ แต่มันยังไม่ตันนะไปต่อได้เฉยเลยนะครับ คิดว่า3ดาวจะตันอันนี้3ดาวมาแล้วเหลือ 9,000 แล้วทุกคน หมดเยอะจัดนะครับ เอาขาก่อน ไป3ดาว โอ้โหยังไม่3อีกนะครับ เหลือ 7,000 นี่3ดาวให้หมด เวลาโยกดาวไม่ได้สวยๆนะครับ เป็นม่วง3ดาวให้หมดเลย ฟู3ดาวก่อน แล้ววุฒพี่แม่งล้ำไปถึงขั้นไหนแล้ววะ โล่ยังไม่3ดาว หมดละมั้งเนี่ยนะครับ เหลือ1,000กว่าเองทำอะไรได้วะ อัพอะไรได้ โอ้โห พี่เกาะพี่ยังเอาอยู่เหรอขั้นสูงนี่พี่จะไปต่อเหรอเพื่อน เหลืออีกนะ 2,100 แน่นะครับ เออว่ะนะครับ ใช้เยอะจัดนะครับ เราเริ่มอยู่ที่667นะครับ เรามาจบที่86นะครับ ตีเป็น87ไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าง่ายๆเลยก็น่าจะขึ้นมาประมาณ 200,000 นะครับ ตอนแรกมัน667เนาะ อันนี้ก็เป็น867นะครับ โดยประมาณนะ โดยประมาณ ขึ้นมาประมาณเกือบ 200,000 เลยนะครับ 190,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าขึ้นเยอะอยู่นะ การอัพมาครับ ถามว่ามันขึ้นเยอะไหมมันขึ้นเยอะนะทุกคนนะ แต่ว่ามันก็ใช้ในส่วนของอุปกรณ์ ในการอัปเกรดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะ เดี๋ยวลองอัพพวกนี้ก่อนนะครับ ในกลุ่มดาวเนี่ยที่เราอัพได้นะครับ เราดูมันเท่าไหร่นะครับ บวกเรื่อยๆเลย อันนี้เอาเป็น ลด cooldown เหรอ พลังโจมตี ถ้า cooldown เร็วก็ได้จ่าย skill เร็ว พลังโจมตีแรงขึ้น แต่ skill บาง skill ก็เร็วอยู่นะ แต่ได้ลด cooldown skill พิเศษก็น่าจะได้อะไรที่ดีกว่า คิดอย่างนั้นนะครับ ไปครับไป พลังขึ้นรัวๆนะครับ ลองดูมันจบที่เท่าไหร่นะ คือเราต้องอัพดาวด้วย อันนี้ก็คือ อุปกรณ์ที่ติดตั้งเหรอ บวกอีก 10% damage เหรอครับ damage ยอดเยี่ยมบวกอีก 10% damage จากพิษ เราเป็นสาย AGI พิษ ถ้าพิษแรงขึ้นมันก็ดีอยู่นะ แต่หวังผล critical ครับทุกคน หวังผล critical นะ เดี๋ยวความแรง ไปอัพเป็นสมุดเอาแล้วกัน อันนี้ได้พลังป้องกันบวก 3% อันนี้ได้ลด cooldown บวก 2ใช้โล่จาก barrier ดีกว่านะ เอาพลังโจมตีกับพวกลด cooldown มานะครับ ถ้าเป็นโล่ เราน่าจะฟาร์ม EXP ได้ดีกว่า แล้วก็การบล็อกเดี๋ยวให้ barrier ทำหน้าที่ตรงนั้นไปนะครับ โอ้โห ว่าเป็นเล่นก็ได้เยอะอยู่นะ เงื่อนไขยังไม่ได้ตรงนี้ ทำเป็นเล่นก็ อัพมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ทำไปเล่นไปนะครับ 820,000แน่นะครับ ตอนแรกมัน 86 เนาะ 87 88 บวกมาอีก 20,000 ตีไปประมาณ 210,000 นะครับ ที่เราได้ประมาณกลมๆ 210,000 220,000 นะ ก็คือใช้คะแนน 50,000 นะครับ ในการอัพมานะครับ บอกเลยว่าถ้ามีประดับด้วยนี่น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ หน้านี้ไม่มีประดับนะครับ ยังไม่ทันประดับนะครับ ถ้าอัปเกรดประดับนี่น่าจะได้ขึ้นอีกเยอะเลยนะ อันนี้คือใช้ 50,000 นะครับ ขึ้นมา 200,000 ก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องนะครับ บวกอะไรไม่ได้แล้วดีนะครับ หมดแหละนะครับ เกลี้ยงแล้วนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ก็ได้มาประมาณ 200,000 นะครับ 210,000 220,000 อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม MU Ascension นะครับ หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมมียอดการันตี ID กว่า 10,000 ID เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอน เพียง User ID Login เกม และ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมาย คนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
ว่าได้เยอะอยู่นะ ก็พอสมน้ำสมเนื้อนะครับ ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ จริงๆแล้วก็อยากแบบว่าเก็บ ไว้นะครับ ในส่วนของการแบบซื้อนั่นซื้อนี่เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ <laughs> หมดแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องซื้อรายวันพี่ก็น่าจะเป็นพวก ทั่วไปนะครับ น้ำยาพวกนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือนะครับ ในเคสลงดันนะครับ ก็เหมือนเดิมที่พี่เคยสอนไปนะครับ ก็จะไปลง ในส่วนของ EP และ ไปนะครับ แดนปีศาจ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแบบไล่เลเวลนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็คือแบบ อยากไล่จี้ top เซิร์ฟให้มันมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะไปไหวนะครับ ตัวนี้ไปไหวปะวะ ลองดูดิ ฝืนชะตากรรมสักหน่อยนะครับ ถ้าฝืนอะไรได้ก็ลองฝืนดูก่อน โอเค ฝืนไหวเฉยเลยนะครับ ตอนแรกยืนไม่ไหวนะ ตอนนี้แบบ ถามว่ามันไหวเลยไหม มันก็เหมือนไหวนะ แต่ว่า HP ก็ลดอยู่นะ ลดนิดๆนะครับทุกคน ลดทีละนิดนะ แต่ก่อนแบบยืนแล้ววูบเลยใช่ไหมทุกคน ตอนที่พี่ลงคลิป EP ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ดูฝืนจะตายอยู่นะ แต่มันก็ค่อยๆลดลงมานะครับ ก็ยังพอแบบได้ถ่วงเวลานะครับ เดี๋ยว พอเวลามันตายไปก็ stop ก็ได้ครับทุกคนนะ มันก็จะหยุด เวลามันจะหยุดเดินครับ แล้วก็กดเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ คิดว่าขยันลงแบบนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าตอนเราตายมันก็หยุด ทำงานในส่วนของเวลานะครับ แล้วก็กลับมาลงที่เก่านะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ดีกว่าไปเอา EP น้อยนะครับ เอา EP มากแล้วก็ขยันเอาดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้คะแนนนะครับ 50,000 นะครับ 6,000 นะครับ ได้พลังลบมาทั้งหมดนะครับ ประมาณ 200,000 นะครับ 20,000 นะครับ ซึ่งเป็น damage ที่น่าพอใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ คนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe พี่อาร์มด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย